ครับ
เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้ก็เป็นวิชาชีวิตตอนที่ห้าสิบห้าที่เราได้มาคุยกันในวันนี้ นะซึ่ง เนื้อหาสาระนั้นนะก็เป็นเรื่องราวที่ พุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้นะว่าเรานั้นจะต้องกระทำตนเป็นผู้ที่แบบมีมัชฌิมาปฏิปทา นะมีขันตินะ นะมีขันติความอดทนนะซึ่งในเรื่องของฆราวาสธรรมนะก็จะมีสัจจะธรรมะขันติจาคะ นะสัจจะนะก็จะเป็นเรื่องของเอ่อความ เอ่อซื่อสัตย์นะ ความซื่อสัตย์ต่อคู่ครองนะขันติก็เป็นเรื่องธรรมะก็คือความข่มการความข่มใจนะ ขันติก็เป็นเรื่องของความอดทนและจาคะคือการบริจาคเพราะนั้นเราจะต้องอดทน นะอดทนต่อความเจ็บใจอดทนต่อความเจ็บปวด อดทนต่อ ทุกขเวทนาทั้งหลาย นะมีใจที่เข้มแข็งอดทนนะ เราประการสำคัญที่พระองค์ทรงตรัสสอนคือว่าเรานั้นจะต้อง ฉลาดรู้เท่าทันจิตนะ ตามจิตของเรานะรู้ไม่ไม่เป็น คือประคับประคองจิตนะของเราเนี่ยนะด้วยสติเหมือนจิตแบบหวั่นไหวแบบเหมือนประคองบาตรที่ เต็ม มีน้ำเต็มนะ มีความสำรวมจิตมีความเมตตาเพราะว่าถ้าหากว่าเรามีความเมตตาเนี่ยเราก็จะ ไม่หวาดระแวงไม่ต้องระมัดระวัง นะคำสั่งสอนของพระพุทธองค์นั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็น รสพระธรรมนั้นเป็นรสของสันติสุขนะรสของปรมัตถสุขเป็นอมตะสุขต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะเราท่านทั้งหลายนั้นพึงจะได้เอาความดีชนะความไม่ดี เหมือนกับการเอาน้ำสะอาดไปรักษาไปชะละไปชำระล้างถ้าหากว่า เราเอาน้ำสกปรกไปชำระล้างเนี่ยมันก็ไม่สะอาดอันนี้เป็นต้น นอกจากนี้ในเรื่องความมีเมตตานะจาคะต่างๆนะที่ พุทธองค์ได้ ทรงตรัสไว้ว่าเราต้องสละให้ปันด้วยใจที่บริสุทธิ์นะให้ด้วยน้ำใจ นะน้ำใจที่แบบ บริสุทธิ์นะอยากจะให้นะหลวงพี่มีรุ่นพี่ที่แบบว่า เคยไปแจกของเด็กชาวเขาที่แถวพุทธอุทยานพระเจ้าห้าพระองค์ นะพอก็พอพี่ก็ไปแจกเนี่ย นะก็มีแม่ไปด้วยก็เลยแจกแม่ด้วยโอ้แบบเห็นแววตาของเด็กเห็นแววตาของแม่แล้ว มันประทับใจอ่ะว่าการให้ด้วยน้ำใจที่แบบว่า บริสุทธิ์นะเมตตากรุณาเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเป็นบุญนะเพราะว่าบุญนั้นมันก็เป็นชื่อของของความสุข นะเป็นชื่อของความสุขอยู่แล้วนะเพราะนั้นการทำงานใดๆเนี่ยพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่าเรา เราต้องแบบว่าเอ่อทำให้พอเหมาะพอดีนะเป็นผู้รู้จักเหตุนะว่า สิ่งที่มันเกิดผลอันนี้เป็นเพราะเหตุมันแบบนี้แบบนี้นะ รู้จักผลผลก็เกิดจากเหตุนั่นเองนะรู้จัก ตนนะกำลังของตนนะความสามารถของตน การเวลาที่เหมาะสมนะรู้จักประมาณตนรู้จักวัฒนธรรม นะ รู้จักบุคคลต่างๆเหล่านี้เป็นต้นถ้าหากว่าเรา ปฏิบัติตามหลักสัพพุริสธรรมทั้งเจ็ดหรือธรรมของสัตตบุรุษได้เนี่ยครบถ้วนได้เนี่ยโอ้เราก็แบบ ประเสริฐมากนะประเสริฐมากนะเพราะนั้น สิ่งที่เราได้รับนะสิ่งที่เราจะได้รับนะจากการกระทำที่ดีงามนี้เนี่ยก็จะเป็น เกียรติยศเกียรติศักดิ์เกียรติคุณกับกับตัวเราแต่อย่างไรก็ตามนะพระองค์ก็ทรงตรัสสอนในเรื่องของโลกธรรมแปดว่า มีสุขก็มีทุกข์มีลาภก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศนะอนิจจังทุกขังอนัตตานะใดๆในโลกล้วนอนิจจังนะเพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลายถ้าหากว่าเราประพฤติธรรมได้เนี่ยนะธรรมก็ย่อม ย่อม ตามรักษาเรานะ มีจิตวิสุทธิ์ซึ่งเป็นจิตความหมดจดแห่งจิตอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะรู้จักคุณค่าของของเวลานะที่มันเหลือน้อยนิดนี้แล้วอย่างพวกเรานั้นอยู่ในยุคของ เราเราแบบ การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนานะการอุบัติของพระเจ้านั้นเนี่ยโอ้โหแล้วเราได้มา พบกับพระศาสนาของพระองค์เนี่ยนะเป็นอะไรที่แบบว่ายิ่งใหญ่นะเพราะนั้นการเวลาที่มีคุณค่านี้เนี่ยเราก็ควรจะได้ สั่งสมคุณงามความดีอย่าปล่อยเวลาให้มันผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์เพราะว่าการเวลามันผ่านไปโดยแล้วเนี่ยมันก็จะไม่หวนกลับมานะ แล้วก็การทำความดีก็จะเป็นศักดิ์เป็นสีเป็นสิริมงคล นะมีความเป็นสวัสดี มีมงคลเมื่อเรามีความกระทำดีมีเมตตากรุณาต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะรู้จักในการประมาณตนต่างๆเหล่านี้นะซึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็มีพระบาลีว่า มัตตัญญุตานะสทาสาธุ กาโลคสติภูตานิ สัพพาเนวะสหัตนา โลโกปัตถิ เอ่อ เอ่อปัตถัม พิกา เมตตาธรรมจารีสุขังเสตินะซึ่งก็มีความหมายว่าความรู้จักประมาณยังประโยชน์ให้สำเร็จนะการเวลาย่อมกินสรรพสิ่งพร้อมทั้งตัวเอง เมตตานั้นเป็นเครื่องค้ำจุนโลก ผู้ประพฤติธรรมนั้นย่อมอยู่เป็นสุข ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเป็นผู้ที่มีเมตตา นะ ในจิตใจ นะมีความกตัญญูกตเวทีนะกตัญญูต่อผู้คนกตัญญูต่อธรรมชาตินะมันก็จะเป็น ศักดิ์เป็นสีมีความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเข้าใจในสัมมาทิฏฐินะ ว่าทุกสิ่งนั้นมัน คนผู้คนนั้นเนี่ยมัน มีอุปนิสัยที่แตกต่างกันนะการดูแลจิตของเรา นะการดูแลจิตที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าอย่าส่งจิตออกนอกคือถ้าหากว่าเราถ้าตราบใดถ้าแบบจิตเราไม่ฟุ้งซ่านออกไปข้างนอกเนี่ย นะจิตแบบว่าเหมือนกับจิตอยู่กับกายเราเนี่ยเราจะ มีความปิติสุข นะระลึกรู้เหมือนอย่างปัจจุบันที่พวกเราได้ฟังหลวงพี่คุยอยู่หรือแม้แต่หลวงพี่พูดคำนี้ออกไป จิตมันก็จะมาอยู่ในกายเราทำให้เรามีความแบบมีความมีปิติสุข แต่ว่าเดี๋ยวเผลอสักพักหนึ่ง จิตมันก็จะออกไปนอกตัวเราอีกนะออกไปนอกตัวเราอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราพยายามมีสติระลึกรู้ให้จิตมันอยู่กับตัวเราได้ตลอดนะมันจะเป็นบุญเป็นกุศลนะในอย่างในสติปัฏฐานสี่การพิจารณาในกายในเวทนาในจิตในธรรมนะโอ้มันเป็นอะไรที่ประเสริฐมากหรือแม้แต่การเจริญอานาปานสตินะการรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย ความสุขมันอยู่ตรงนี้มันโอเคถ้าหากว่าเรามีทรัพย์สมบัติมากมีรถยนต์มีบ้านมีค่าทาสบริวารอันนั้นมันอาจจะเกิด เกิดความอะไรอ่ะเกิดความสบายเกิดความสะดวกสบายแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ความสุขถ้าหากว่ามันเกิดมีใครในครอบครัวเกิดจากไปกระทันหันนะหรือเจ็บป่วยกระทันหัน นะนี่ก็มี พระอาจารย์ท่านรูปหนึ่งแบบท่านไปพลาดนะท่านก็ยังหนุ่มอยู่ไปพลาดแบบตกจาก ตกจากโต๊ะสูงอะกระดูกแตก เนี่ยมันก็แบบมันก็แบบมันเป็นอะไรที่แบบว่าไงอ่ะ แบบมันเกิดปัจจุบันทันด่วนอ่ะที่ที่แบบว่าเรา เราพึงจะได้แบบว่า อะไรมันก็ไม่แน่นอนอ่ะนะอะไรอะไรมันก็ไม่แน่นอนเพราะนั้น เราท่านทั้งหลายต้องพยายามที่แบบว่าต้องใช้ความระมัดระวัง แล้วก็แบบว่าเข้าใจว่าอยู่ในความไม่ประมาทที่ผู้องค์ทรงตรัสไว้ว่า ความไม่ประมาทเนี่ยถือว่าเป็นยอดเป็นยอดแห่งธรรมนะเป็นยอดแห่งธรรมที่ สำคัญมากนะที่เหมือนผู้องค์ทรงเปรียบเทียบเหมือนว่าความไม่ประมาทนั้นเป็น เป็นแบบเหมือนรอยเท้าช้างที่แบบใหญ่กว่ารอยรอยเท้าทั้งหลายเพราะถ้าหากว่าเรามีความไม่ประมาทสักอย่างเนี่ย นะเราก็จะแบบว่าเออ แบบยังไงอ่ะใช้เวลาอย่างมีคุณค่านะ ไม่ทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้องก็ทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้อง มันก็อาจจะเกิดผลที่แบบ เสียหายกับตัวเราได้เหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้นเอ่ออันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่แบบว่าเราพึงจะได้มีความ ระมัดระวังไว้ให้ดีนะวันนี้หลวงพี่ก็อยู่ที่วัดพระเจ้าเม็งรายก็ขอพาชมวัดพระเจ้าเม็งรายอีกครั้งหนึ่งเนาะ พาชมอีกครั้งหนึ่งก็อันนี้ก็เป็น พระวิหารนะพระวิหารด้านบนก็จะมีเอ่อ องค์หลวงพ่อเพชรนะที่มีความ งดงามนะ ก็สวยงามนะวันนี้แบบ ได้เห็นซุ้มประตูที่แบบว่าคุณยศเอื้อชูเกียรตินะได้มาช่วยบูรณะไว้นะเพราะเมื่อเช้าโอ้ฝรั่งมาถ่ายรูปที่ซุ้มประตู สวยมากเลยอ่ะคือเรามองบางทีแบบเรามองแล้วแบบว่ามองทุกวันเราก็แบบชินตาแต่ว่าพอเราเห็นฝรั่งมาแล้วแบบ แบบมันไงอ่ะมันแบบแล้วเขามาถ่ายรูปเนี่ยเราเลยมองว่าพินิจพิจารณาแล้วเออใช่ใช่มันสวยยิ่งถ้าหากว่าอยู่ในพระวิหารพอดีเมื่อเช้าหลวงพี่นั่งอยู่ในพระวิหารเนี่ยแล้วมองออกมาแล้วแบบว่าช่องที่มองออกมาเนี่ยมันมีเป็นรอยหยักของของประตูพระวิหารอันเนี้ย นะซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพี่จะให้ดูในในเหตุการณ์จริงเลยว่า โหสวยจริงๆ นะสวยมากจริงๆก็เลยจะให้พวกเราได้ดูว่า เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเนี่ยจะออกมาเป็นภาพแบบเนี้ย เนี่ยเป็นโค้งเงี้ยมันโหเป็นอะไรที่แบบว่า สุดยอดเลยอ่ะเนี่ย โค้งเป็นโค้งของโค้งของบานประตูใช่ไหมแล้วก็รับกับรับกับ รับกับซุ้มประตูภายนอกนะคือมองถ้ามองแล้วแบบ สวยงามอ่ะนะเพราะนั้นแบบว่า คือเนี่ยก็เลยแบบว่าอยากให้พวกเราได้แบบ ได้ได้เห็นเนี่ยก็แบบรำลึกถึงคือบางทีเราเราก็รำลึกถึงคนที่เขาทำบุญมานะคุณยศด้วยชูเกียรติก็ เสียชีวิตไปแล้วนะเสียชีวิตไปแล้ว นะ ก็ ทำบุญมาบูรณะ ซุ้มประตูเนี้ยนะซึ่งมีความ สวยงามนะในนี้ก็จะเป็นพระวิหาร นะพระวิหาร ที่ประดิษฐานหลวงพ่อเพชรนะเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตก็เป็นอย่างนี้ญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่าให้เรานั้นเนี่ย มีความอดทนนะ มีสัจจะมีธรรมะมีขันติ มีจาคะนะ มีความซื่อสัตย์นะมีความอดทนมีความอดกลั้นนะเสียสละทั้งหลายทั้งปวงต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะการดำรงชีวิตดำรงด้วยความมีเมตตานะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นะเป็นผู้แบบ ให้นะให้แบบ ไม่หวัง สิ่งตอบแทนใดๆต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะ อันนี้ก็จริงๆก็จะมีซุ้มประตูนะซุ้มประตู ที่ อันนี้แหละนะ ก็พอดีวันนี้ โยมโยมก็มามา มาทำความสะอาดให้เนี่ยก็การทำความสะอาดมันก็เหมือน เหมือนจิตเหมือนกันเนาะเหมือนเหมือนแบบ เหมือนเหมือนจิตตรงที่ว่า จิตเนี่ยปกติแล้วเราเราจะลืมนะตอนนี้หลวงพี่ก็ทาสีใหม่พอดีมาช่วยที่วัดเจ้าเม็งรายก็เลยแบบแบบเออเห็นสีมัน เก่ามากแล้วกำแพงก็เลยทาสีใหม่ตอนนี้ก็ทาเสร็จได้แต่ภายในนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนก็คงจะ เล่นที่ภายนอกนะแต่ว่าก็อยากจะให้พวกเราได้ดู นะว่าเออมัน เออชีวิตมันเป็นอย่างเงี้ย นะมันมันย่อมมี มีสุขทุกข์คะเข้ากันไปเนี่ยเดี๋ยวก็จะให้พอดีเมื่อกี้เห็นน้องเขาจะออกมาขัด แต่ว่าเขายังไม่ได้ขัดเนี่ยเราก็จะมาขัดด้านหน้าเนี่ย อันนี้ก็ให้ช่างเขามาทาสีอยู่ทาด้านนอกด้วย ก่อนทาได้มันก็ต้องขูด ขูดออกก่อน ก็เนี่ยก็เป็นความ สบายใจ เบิกบานใจก็กระเทาะ ปูนเก่าออกนะสีเก่าออกนิดนึงแล้วก็ ทาทาสีใหม่ ก็เป็นความอย่างนี้ก็จะเป็น ซุ้มประตูที่แบบว่าอย่างที่บอกว่าบางทีแบบ ถึงแม้ว่าเขาจะ คนตายจะลาลับไปแล้วแต่ว่า บุญกุศลนะของเขาเนี่ยก็ยัง ดียังงดงามอยู่นะอันนี้ก็คือนี่คือ ป้ายเล็กๆของวัด พระเจ้าเม็งรายนะที่ มีความ สวยงามเบิกบาน แช่มชื่นในใจนะก็เหมือนกับได้พาพวกเรา ชม ดูทัศนียภาพ โดยรอบนะของ วัดพระเจ้าเม็งรายแห่งนี้นะที่ เรานั้นเนี่ยพึงจะได้ ดำรงตนยึดมั่นนะในวิชาชีวิตที่จะต้อง เอ่อเป็นผู้มีมัชฌิมาปฏิปทา นะเข้าใจในความเป็นจริงของชีวิตนะไม่หักโหมชีวิตมากจนเกินไปจนถึงกับ เจ็บป่วยเพราะถ้าเกิดว่า เรา เจ็บป่วยเนี่ยนะมันก็ต้อง เอ่อเสียเงินค่ารักษาพยาบาลแล้วก็เป็นความ เอ่อเจ็บปวดต่างๆนานาอีกเนี่ยมันก็แบบ เอ่อ ยังไงอ่ะคือ มันก็ ทุกข์ทรมานอ่ะเนาะทุกข์ทรมาน ก็ไหนๆวันนี้ วันนี้แบบว่าเออได้ทาสีขาวแล้วก็ เอาเป็นฉากสีขาวมาแล้วกันนี่ เอาฉากสีขาวตรงนี้เลยว่า นี่แหละคือสีขาวนะสีแห่งความ บริสุทธิ์นะสีขาวที่ทาใหม่นะก็ ก็ สีขาวก็เป็นสีแห่งความบริสุทธิ์นะ นะสีแห่งความ สีที่เป็นสัญลักษณ์ของพระศาสนานะอย่างใน ธงชาติไทยก็มีสีน้ำเงินนะซึ่ง เปรียบเหมือนสถาบันพระมหากษัตริย์สีแดงก็ชาตินะสีขาวก็ศาสนา นะ ก็ตอนนี้น้องเขาก็เริ่มเตรียมจะล้างด้านหน้าแล้วนะล้างด้านหน้าไปดูล้างหน่อยนะเหมือนกับการชำระล้างจิตใจอ่ะคนเราก็ต้องมีการชำระล้างจิตใจ นะเช่นเดียวกัน นะ ก็ ล้างจิตใจสะอาดนะก็เหมือนกับการล้างพื้นนะที่สะอาด ได้เช่นเดียวกัน นะนี่ก็เป็น บรรยากาศเสียดายพอดีน้องก็ยังไม่ได้ ล้างตอนนี้เมื่อกี้เขาก็ขัดไปหลายที่แล้วข้างในขัดไปหลายหลายแห่งแล้ว ขัดไป ที่โบสถ์ที่ เอ่อหน้าวิหารนะตอนนี้ก็บอกเขาว่าเออเอาด้านหน้าหน่อยนี่เอาด้านหน้านี้นิดนึง มาช่วยทำให้หน่อยนะ ก็มาเตรียมล้าง ขัด น้องน้องครับถ้าสีย้ายไปทาตรงอื่นก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวให้หลวงพี่ขอล้างพื้นหน่อยครับโทษที ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะเหมือนกับได้บุญได้กุศลด้วยกันคุณโยม เพราะว่าเอ่อเนี่ยก็เป็นเหมือนการชำระล้างจิตใจอ่ะนะการเราชำระล้างพื้นให้สะอาดเพราะชำระล้างแล้วก็ต้องสะอาดขึ้นเพราะน้ำที่ใช้น้ำเป็นน้ำสะอาดก็คือน้ำประปาถ้าเป็นน้ำโคลนก็อาจจะไม่ค่อยสะอาดนะต้องใช้แปรงนะต้องใช้แรงก็เหมือนกับการรักษาใจก็เหมือนกันนะมันก็ต้อง ต้องต้องใช้ความอดทนนะนะต้องขัด ขัดเกลามันถึงจะสะอาดได้ถ้าไม่ขัดเกลายกยกแจ๊กแจ๊กมันก็ไม่ใช่อีกอะนะเนี่ยเพราะนั้นนี่ก็คือหลักหลักธรรมะนี่ก็เป็นการเตรียมขนขยะออกมาทิ้ง เป็นเศษใบไม้นะเศษใบไม้อ่ะนี่ก็นี่วันนี้ก็เอาคนงานมาช่วยทั้งหมด เอ่อสิบเอ็ดคนรวมทั้งเด็กด้วยนะก็ เด็กมากับพ่อแม่ก็ไม่เป็นไรนะก็เอาก็จ่ายตังค์ให้เหมือนกันนะเพราะว่า เด็กจะได้แบบมีกำลังใจว่าอืมเพราะว่าหลวงพี่เคยจำได้ตอนสมัยเด็กๆอ่ะโอ้โหทำงานข้างหน้าตอนอยู่ป สี่ ไปทำงานแล้วได้วันละสิบบาทโอ้โหสิบบาทนี่มัน ยิ่งใหญ่มากนะยิ่งใหญ่มากวันนี้ว่าจะให้เด็กเยอะๆหน่อย นะให้เด็กเท่าผู้ใหญ่เลยนะก็เขาคงจะดีใจว่าเออครับ <coughs> มาทำงานแล้วนะก็เออได้ค่าตอบแทน ความเมตตานั้นสำคัญนักย่อมประจักษ์แก่ใจ ทุกคนได้ เปรียบประดุจน้ำทิพย์ชโลมใจที่หลั่งไหลออกไป จากใจเราความอดทน ต่อทุกขเวทนาเป็นสิ่งล้ำค่าเช่นกันได้อดทนต่อความเจ็บปวดและเจ็บใจมีตบะธรรมเข้มแข็งนั้นไซย่อมดีงามพระพุทธองค์ทรงสอนให้ ฉลาดรู้ทันจิต ให้จิตอยู่กับตัวเป็นหนักหนาประคับประคองจิตประดุจ เอ่อประคองบาตร น้ำเต็มน้ำมันตลอดมาสำรวมจิตกายวาจา ให้งดงามมีเมตตานั้นย่อมดียิ่ง ย่อมไม่ประมาทเอ้ยย่อมไม่หวาดระแวงทุกสิ่ง ย่อมเป็นได้รสพระธรรมเป็นรส เอ่อที่ฉ่ำใจเป็นรสของสันติสุขไซและ ปรมัตถธรรม เอาความดีชนะ ความไม่ดีได้เหมือนนำน้ำสะอาดมาชะล้าง ทุกสิ่งให้สะอาดสม การสละแบ่งปันคนนิยม พึงกระทำด้วยน้ำใจที่งดงามบุญเป็นชื่อของความสุขที่แน่แท้ทำบุญแล้วย่อม เกิดเป็นแก่นสารเป็นเสบียงบุญไปนมนานในภพภูมิต่อๆใน อนันตการอย่างแน่นอนการ ทำตน ให้ดำรงในสายกลางมัชฌิมาปฏิปทาสำคัญนั่น ใช้กาลเวลาให้คุ้มค่าตลอดพันเพราะ กาลเวลานั้นย่อมกินกินสรรพสิ่งของตนเอง ด้วยพระบาลีว่ากาโลคสติภูตานิสัพพาเนวะสหัตนาการเวลาย่อมกลืนกินสรรพสิ่ง รวมทั้งสัตว์รวมทั้งตัวเองมัต ตัญญุตาสทาสาธุการรู้จักประมาณยังประโยชน์ให้สำเร็จโลโก นะปัตมะภิกขะเมตตาเมตตาเป็นเครื่องค้ำจุนโลกธรรมจารีสุขังเสติผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ขอคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟัง หลักธรรมในวิชาชีวิตครั้งที่ห้าสิบห้าในวันนี้ขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยที่บาประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมหวังมุ่งมา่ปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราให้ได้รับในบุญกุศลนี้ดวงวิญญาณทั้งหลายของผู้ที่ได้ทำบุญกับวัดพระเจ้าเม็งรายแห่งนี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อให้ได้มารับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกันเจริญพร